สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel สวนปาล์มหน้าปีดีนะครับ วันนี้จะมาพรีวิวนะครับ ไม่ได้รีวิวนะครับพรีวิวดีกว่า ตัว M18 นะครับ Milwaukee M18 Hackzall นะครับ เป็นเลื่อย ที่สามารถเลื่อยได้เปลี่ยนใบมีดใส่ได้ทั้งแบบว่าเลื่อยไม้แล้วก็เลื่อยเหล็กนะครับ เป็นเลื่อยอเนกประสงค์นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องก็หลังจากใส่แบตเตอรี่ไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไม่มีได้มีฟังก์ชันอะไรพิเศษนะครับ แค่มีล็อกตัวสวิตช์นี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย safety นะครับ แล้วก็ปลดล็อกพอปลดล็อกปุ๊บก็นี่ครับตัวนี้นะครับจะมีไฟ LED ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นวัสดุที่ว่ามีความนิ่มนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้นิ่มมาก
เหมือนยาง
เหมือนยางนะครับ ว่าตรงนี้ก็มีความกระชับมือนะครับ กินมือนะครับ ถ้าใส่ถุงมือของเขาหรือว่าถุงมือทั่วไปที่ว่าชุบไอ้นั่นมาก็จะกินมือแบบทำให้จับถนัดนะครับ ทีนี้การใส่ใบมีดนะครับ
บิดตัวนี้
ก็เราจะบิดตรงนี้นะครับ เราจะบิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ปลด แล้วก็คลายนะครับ แล้วก็จะล็อกนะครับ ลองขยับ จะไม่หลุดแล้วครับ ทีนี้ก่อนเราจะถอดใบมีด ถ้าเราไม่อยากถอดแบตออกแล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็เพื่อเป็น safety นะครับ เนี่ยล็อกไว้ แล้วก็บิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกง่ายๆแค่นี้นะครับ
มันจะมีนะล็อกในรู
ตัวใบเลื่อยมันของเขานะครับ ก็จะเป็นใบเลื่อยแบบนี้นะครับ สามารถ
ต้องดูที่ตรงนี้
หาเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมียี่ห้ออื่นอะไรด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าจำเป็นต้องใช้ใบเลื่อยของเขานะครับ ก็สามารถใช้กับใบเลื่อยทั่วไปได้ แต่ที่ผมใช้ของเขาก็คือ
ไปซื้อมา
ก็ไปซื้อที่ร้านมาก็ใช้ของเขาของใบมีดของเขาก็มีหลายรุ่นนะครับ เหมือนใบมีดเลื่อยไม้เนี่ยนะครับ สามารถตัดตะปูที่ฝังในไม้ได้เลยนะครับ สมมติไม้นั้นเป็นไม้เก่ารื้อมามีตะปูอยู่ ก็สามารถตัดผ่านไปได้เลย ตัวนี้นะครับเขาเคลมไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใบ AX ตัวเนี้ยใบคาบายอะไรเนี่ยนะครับ ใช้ได้นาน 30 เท่าอะไรเขาโฆษณาของเขานะครับ ก็ซื้อมาใช้มันก็ทนจริงครับ มันทนจริง แต่ราคาก็จะสูงตามขึ้นไปนะครับ แต่ใบเลื่อยเหล็ก
PVC ด้วย
พวกนี้ก็
PVC ก็ได้
ยาวๆอย่างเงี้ย ผมก็จะไว้ตัดแบบ PVC 4 นิ้ว 3 นิ้วอะไรเงี้ยครับ บางทีใบอย่างเงี้ยมัน ความยาวของใบไม่พอ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ใช้ไปนานๆสักพักก็ต้องมาดูแลตัว บำรุงรักษาตัวตรงนี้หน่อยนะครับ ตัวช่วงชักตรงนี้นะครับ อาจจะทาจระบีบางๆนะครับ เพราะว่า พอใช้ไปนานบางทีเราตัดนานๆเครื่องมันร้อน พวกตัวจระบีเนี่ยมันก็จะ หายไปมันจะละลายไปนะครับ เลื่อยตัวนี้ก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ซื้อมาปีกว่าแล้วนะครับ ก็ ใช้งานมา หลาย <laughs> ตั้งตัดเหล็กตัดไม้ใช่มา ก็ยังไม่มีอาการงอแงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เดี๋ยวตัดไม้ลองตัดไม้
เดี๋ยวไปตัดไม้ลองไปตัดกิ่งไม้เล็กๆให้ดูนะครับ นี่นะครับผมจะมา ตัด ไม้นะครับ กิ่งเล็กๆให้ดูนะครับ จริงๆกิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสะดวกดีก็ เวลาเราจะตัดนะครับเราก็เอา ตัวเลื่อยนะครับ ให้ชนกับสิ่งที่เราจะตัดพวกชิ้นงานหรือว่าเหมือนเนี้ยเราจะตัดกิ่งไม้แล้วก็นาบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเลื่อยเลย ตัวสวิตช์ตรงเนี้ยนะครับ เขาจะปรับได้ตาม อันนี้เขาจะน้ำหนักมือครับ ถ้าเรากดช้าก็จะเลื่อยช้าครับ
กดเบาเนี่ยกดเบา
เนี่ยถ้าเรากดเบาๆก็จะเลื่อยช้านะครับ แล้วถ้ากดหนักแรงขึ้นเรื่อยแรงขึ้นเรื่อยก็จะปรับรอบให้แรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาลองตัดดู นี่นะครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
ได้
ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการพรีวิวนะครับ Milwaukee M18 Hackzall ตัวนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ สรุปก็คือเลื่อยตัวนี้ ถามผมว่า มันไว้ใช้กับงานที่ ไม่ได้ต้องการความละเอียดสูงนะครับ ถ้าต้องการความละเอียดสูงก็อาจจะไป ถามว่าตัดไม้ บางอย่างเหมือนเนี้ยเราจะตัดไม้กระดานอย่างเงี้ยแนวอย่างเงี้ย ได้ไหมตัดได้นะครับ แต่ว่าบางที
ไม่ต้อง
มันอาจจะไม่ตรง <laughs> หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยากให้ดีๆก็ควรไปใช้เลื่อยวงเดือนหรือว่าเลื่อยองศาหรือว่า
เลื่อยมัน
อย่างอื่นนะครับ แต่ตัวเนี้ย สำหรับงานเนี้ยเหมือนเมื่อกี้ผมตัดกิ่งมาให้ดู งานตัดไม้ท่อนเล็กๆ ตัดเหล็กเล็กๆ ตัดท่อ PVC อย่างเงี้ย อันเนี้ยผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ
เราเข้าไปหน้างานเลยนะ
มันสะดวก เพราะว่าสมมติมีใครเข้าอยู่ เข้าสวนนะครับ เข้าฟาร์มเจอกิ่งไม้หล่น ดัก ติดดักถนนอยู่ ปิดถนนอยู่เราเนี่ยตัดได้เลยครับ เล็กๆน้อยๆ ตัวนี้สะดวกมากครับ อันนี้ขอจบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ